ก็วันนี้อยู่ผม joker หนึ่งห้าวีเกม Hon นะผม กับฮีโร่ Ellonia นะครับ เป็นตัวที่ คนไม่ค่อยเล่นเหมือนกันตัวนี้นะเจ้าหญิงน้ำแข็ง ก็ผู้เล่นก็คือเจ Kanan นี่ นะครับ
It shall be done.
ก็อะไรที่ TikTok อ่าเกือบทุกวัน นะ ทุกวันที่วันหยุดราชการ <laughs> เออวันธรรมดาก็เล่นนะครับ แต่อาจจะมืดหน่อยนะ โอเคครับกลางเจอเต่านะครับข้างล่างคอร์เต็ดอับดอน
I'll show you victory.
เจอฉีกับลานะครับข้างบนฟินบัต เจอเฮลบิงเกอร์กับอีกา อ่า ไงครับไรนำ อันนี้เขาบอกมือใหม่หัดเล่นนี่หัดเล่น Ellonia
Win.
ปกติก็เล่นแต่หอยคาลามิตี้ แล้วก็ ก็อะไรแล้วก็ผี โอเคครับก็ skill หนึ่งนะครับนี่ปาน้ำแข็งออกไป มี damage แล้วก็ slow Ellonia ครับ skill ต้นเกมค่อนข้างแรงครับแล้วก็ slow ทุก skill เลย เห็นไหมเนี่ยมี damage แล้วก็ทำให้ติดห้าชาร์จของสถานะ อ่าที่มันจะ slow นะครับนี่ อ่าเห็นไหมเนี่ยปาไปปุ๊บเห็นไหมมี buff ขึ้นมาเคลื่อนไหวช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพอยิ่งโดนเยอะขึ้นเนี่ยครับชาร์จก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากสิบเป็นสิบแปดแล้วเห็นไหมเนี่ยตอนแรกสี่เป็นแปดเป็นสิบสองเห็นไหม อ่ายิ่งโดนยิ่ง slow ครับนี่เป็นยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบหก สามสิบแล้วเห็นไหมเออก็คือยิ่งโดน skill เยอะๆนะครับยิ่งยิ่งเดินไม่ออกครับยิ่งหนืด แล้วก็ skill cooldown น้อยครับอย่างละห้าวิ up มาอย่างละหนึ่งเนี่ยต้นเกมห้าวิ ปามันเลยหนึ่งสองหนึ่งสอง อ่าเต่ารีตนตอดไปจุกแล้วไม่ยอมกลับอ้าวเต่าจะมุดอ้าวตายเลยครับโอ้โห อันนี้ตายแบบ ประมาทเลยครับ ไม่รู้กล่าวว่ากล่าวว่ามุดหรือปลากระดองหนีได้แล้วมั้ง โดนเลย อาวาบลงมาอีก แต่ว่าต้นเกมมันเปลืองมานาเยอะเพราะว่ามัน เป็น skill กดใช้หมดเลยครับแล้วก็ใช้มานาทั้งนั้น ให้โดนคืนมาปั๊มขวดก่อนมาดี slow สวนเอ้ยเต่าว่าไงเต่าหูแรงเต่าปากกระดองมาครับหลบได้ฮะ skill สอง slow ไปปลาหนึ่งต่อเต่ามุดแต่ว่าไม่โดนไม่ใช่มุดแต่หลบไม่พ้นนะครับ เหมือนหลบได้แป๊บเดียวหรือเปล่าแล้วรีบโผล่ออกมา อ่า skill สามนะครับก็กดใส่ศัตรูเลย
Until I am ready.
ก็จะติด stun อ่าแช่แข็งแหละ แช่แข็งกับ stun เนี่ยมันคือรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็คือ จะเดินไม่ได้ตีไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ามันเรียกว่าติด stun แหละแต่ว่ามันก็เรียกว่าแช่แข็งไงเพราะว่ามันเป็นธีมน้ำแข็ง อ่า ulti ก็ปาน้ำแข็งเหมือนกัน นะครับถ้ามีทาฟ้าเนี่ยอ่าขากลับศัตรูจะแบบติดแช่แข็งด้วย มาบนเลย ตัวนี้เล่นมันนะแบบปา skill มันๆอะแต่คือถ้าแบบค่ามีแบบตัวทองก็จบอะ <laughs> เออตัวทองมีกันเวทอะไรเงี้ยแม่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละแต่ต้นเกมเล่นมันมาก ดูดีเนี่ยต้นเกมปามันเลยครับ skill หนึ่งค่อนข้างไกลด้วยครับเจอบัตรใบครับรอ cooldown เข้าไปหาฟินเรียบร้อย อ่าพิมิงเกอร์เวอร์ว่ะ นี่ไล่ปา skill หนึ่งใส่อยู่ แต่ว่า mana หมด มันจะค่อยๆ slow นะคือต้องอย่างที่บอกครับต้องโดน skill หลายๆครั้งหน่อย ถึงจะแบบเนืดๆจัดๆอ่ะ เฮ้ยดอนโอ้โหย ดอนเอาสุด
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปน้อง แต่วันนี้เหมือนมีแข่ง Hon ซี เอ็มนะสองวันปะยี่สิบสองยี่สิบสาม หรือสี่สะเออสามวันไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าสองหรือสามวันวะ น่าจะสามวันหรือเปล่าวะยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปล่าไม่แน่ใจ แต่ยี่สิบสองยี่สิบสามมี เดี๋ยวนี้ก็คือแข่งแบบไม่กี่คู่แล้วครับแข่งประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแต่ก่อนอะ ทัวร์แรกๆอะ โอ้โหห้าหกเจ็ด ตายดิโหแบบ คน คนภาคก็ตายเหนื่อยจัดอันนี้เหลือ เหลือวันละชั่วโมงกว่าก็โอเคนะผมว่าวันละคู่สองคู่ก็ ก็นั่นแล้วนะครับ ชั่วโมงกว่า เจ็ดชั่วโมงใครจะไปดู เริ่มสมมติเริ่มสองทุ่มเจ็ดชั่วโมงจบตีอะไรล่ะใช่ไหมล่ะ เด็กเกิน ประตูหายไป ใครว้ามาเติมมานี่ปาตีดักรอเลยครับแล้วเจอแช่แข็งมาโอ้โหแต่ว่าโดนใบ มาเด ปาสวนอ่ะมาเด แลกอยู่ครับ มา ทีเดียวแล้วเอ้ยมีมุนหนีตีสองไปแล้วโผล่มาเรียบร้อยไม่รอด อ่าบัตรเข้าไม่ถึงตัวเลย ไปกลับบ้านก่อนไหม อ่าน่าจะกลับบ้านก่อนนะครับมานาหมดเกลี้ยง โหแล้วข้างล่างครับเหมือนจะโดนนะพี่ดอ พี่ดอเจอฉี่อ้าวแลกกันไปกับฉี่ครับดอน อ่าลาก็เสร็จคาราเต็ด เอาอะไรเพชรแดง มาเจอวอร์ดก็ อ่ะก็อัพหนึ่งน้ำครับ skill หนึ่ง cooldown แค่สองวินาที เรียกว่าไม่ต้องตีเลยตัวนี้ skill อย่างเดียวโอ้โหตายว่ะ เจอใบว่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่ครับ skill สามแช่แข็งสวนนะปา skill หนึ่งไปรอ skill หนึ่ง cooldown เอาหายสองดิอย่างงี้โอ้โหเดินมาแบบ ติดติดกันก็สวยงามได้ครับ เพราะว่ามัน skill หมู่ นี่ cooldown สองวิ skill หนึ่งสองวิ skill สองสามวิ ก็คือหนึ่งสองหนึ่งสองเพลินนะ
Sweetly.
คือไม่ต้องไม่ต้องกดตี นะปา skill อย่างเดียว
Suffer winter's wrath.
นี่ครับแช่แข็งโอ้ปาตีไปเลยว่ะ โดนว่ะบาดโอ้โห
Show you victory.
คือต้นเกมขอคุณแค่คุณมีเลเวลนะครับแม่งแรงแล้ว มีเลเวลกับ mana ที่เพียงพอ มันแรงแล้วแรงอยู่แล้วครับช่วงต้นแรงแล้วที่ ออกอะไรรี mana หรือเปล่า
Like a winter chill.
ต้องแบบใช้ของเยอะอยู่กว่าที่แบบ mana จะเพียงพอ นี่ครับแช่แข็งเต่าไป เต่าวากระดองไปไหนเต่า เต่ารี mana มาพอดีโอ้โห แล้ว mana ไม่พอ combo แล้วนะโอ้โหรี mana มาพอดี แต่ว่ามีเพชรแดงอยู่ ไปกลับบ้าน สวินเนี่ยน้องชายห้าร้อยต้องออกแล้วนี่ ลามีการเบนแล้วเต่าก็ มันจะออกเซอร์วินเลยมันก็ยังไม่มีรองเท้าเลยประเด็น ใช่ไหมจะเอาก่อนเวทมาก่อนรองเท้าแม่งยังไม่มีใส่เลยเนี่ย
I assure you victory.
อ่านี่เอารองเท้ามาแล้วเนี่ย ไปแก๊งล่างแล้วเต่า เอาไงครับโอ้โหฉี่ยันตีโอ้โหไม่โดน นี่ครับพีโอเนียมาช่วยครับแช่แข็งมา ลามีกันเวทอยู่ลาน่าจะถึกอยู่
I live again.
นี่เก็บฉี่ไปได้เอาละครับ เต่าโจทย์เก่า โจทย์เก่าที่เราคุ้นเคยเอ้ยมาอยู่นี่แล้วอ้าวเซคอร์เต็ด มาเหลือลาครับลากลับมาตันสวนโอ้โหตายว่ะ อะไร skill อยู่ครับปา skill หนึ่งไปโดนแล้วอีกทีเดียวอีก skill เดียวเออสวยโอ้เจอบัตรเบอร์นะครับไม่เป็นไร ยืนแลไปก่อนเอามาหมดใบแล้วเจอกันแช่แข็งแล้วรอปา skill หนึ่งไปโอ้โหเก็บไปสาม มารี mana ก่อน หกสิบเอ็ด เต่าอะวะ อ๋อไม่ใช่
I'll do as you say.
ออกสกอร์เหรอ
Suffer with my power.
เอาอะไรครับจอเวหรือตุกตา
Like a winter chill.
ลูนปลอม มาข้างล่าง
I'll do as you say.
อ่าไปหาฟรินนี่มาฟริน จะเอ๋อ้าวเข้าหลังเลยเอาร่างปลอมไปแทง นี่ครับไล่ปลา skill หนึ่งอยู่ไปไหนฟินฟินโดนแช่แข็ง โอ้ยอีกสามตัวอิมวะ อ่าแล้ววาไปแกงล่างดีกว่าครับข้างล่างเหมือนจะมีประเด็น ดอนรอไว้ดอน ออกมาเป็นจอกอเว่นะครับแล้วตรงนี้วอร์ดเยอะด้วยป่าล่าง เอาละครับปาฟิวหนึ่งไปโอ้โหสิบสามแล้วอีกสองตัวเต่าปานตีไปโอ้โหอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวฉีขอ skill หนึ่งแล้วเรียบร้อยเอ้ยโอ้โหไม่ถึงครับแล้วไปไหนนี่มันกลับมาให้เออ
I'll do as you say.
มันบอกว่าเดี๋ยวไม่อิ่มมาให้อิ่มก็ได้เออ เดินไปอาจจะแบบรอเราไปแล้วนะ เดินกลับมาให้นิดนึง โอ้ฟิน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 บอกเจ็บ มาเก้า ทีอิ่มไปแล้ว
It shall be done.
อ่าหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองพออัพเต็มแล้ว skill อย่างละสองวิ ก็นั่นแหละครับกด Q กับ E ครับ Q E Q E รัวๆนะ
I'll do
นี่ครับกดปลาปึ๊บ สอง slow ปลาหนึ่งสองหนึ่งสองอย่างเดียวครับ เออเนี่ยครับเล่นมันอยู่เคยโดนสูบตายแล้ว ป้าบนี่ยังกลับบ้านก่อนดีกว่ามั้ง อ๋ออิ่มไปแล้วอิ่มไปแล้วตายได้
Sleekly.
จอเวทเวลสาม อ่ะจอเวทก็ได้ การฟื้นฟูมานาเยอะอยู่นะสองร้อยเปอร์เซ็นต์
I assure you victory.
เพราะว่ามันใช้ มานาเยอะ ไปเต่ามาวะ อันนี้ไม่ลง
I'll do as you say.
อ่าเต่าบอกรอ regen mana เด้งก่อน ulti เกี่ยวเลยไหม อ่าพี่ดอหลังแข็งขี่ ulti โอ้โหไง damage ก็ไม่เข้าเลยครับเพราะว่า damage อ่าบาดอนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ครับยูเนียมาโยน ulti ไปเลยเอ้ย อ่าปลาน้ำแข็งใส่บาดอยู่ <laughs> บาดบินไว้อีกเหรอไม่ไม่ทันว่ะไม่เอามาตัวหลังดีกว่า นี่เคลียร์ creep ชิวเลยครับ
I assure you victory.
skill หนึ่ง skill สองเคลียร์ creep ได้ชิวๆแกวอร์ก่อน
Sleekly.
ไอ้วาวลงมา โอ้ยอีกาอีกาการติอีกากลางอาณาเขต ได้ฉี่ไปตัวหนึ่ง อ่ารุ่นล่างเฮส ไอ้ตัวกลางครับคอเต็ดเอ้ย โอ้โหสดจัดคอเต็ด อ่ามีรูนเฮดครับผม ไปเอาเต่าเปล่า อ่าปา skill หนึ่งสองทีน่าจะเคลียร์ creep ได้ wave หนึ่งนะ ถ้ามียูโรเนียเราขึ้นบ้านยากอยู่เพราะว่า skill แม่งเคลียร์ creep ได้
It shall be done.
เอาละครับเต่าลงมาฟินสู้มาเพมิเกอร์ไม่ตายครับไล่ปาตีใส่เต่าก่อนหูหายเลย
I assure you victory.
ไปกลับบ้านก่อน เอ้ยดอนดอนเก็บหมดโอ้โหดอนเก็บสามเลยเหรอเอาเรื่อง มาตอนนี้ก็สิบหกคิวไปแล้ว
I'll do as you say.
เอาอะไรต่อ ไอคอนทาฟ้า ถ้ามีไอคอนมานานน่าจะพอแบบไม่ต้องกลับบ้านละ แต่ไอคอนมันไม่เพิ่มอะไรเท่าไหร่ไง ทาฟ้าก็เพิ่ม ulti อยู่นะครับ ulti กลับมาอีกทีแช่แข็งได้เอาไปไหนฟิน ฟินโอ้โห โดนแค่ combo ครึ่งอะ <laughs> เออ
It shall be done.
combo กับอีกครึ่งชุด โดนหนึ่งสองหนึ่งก็กับตายแล้ว
The cold consumes the living.
แต่อยู่สาม cooldown นานนิดนึงครับสิบห้าวิ แต่หนึ่งสองเนี่ยสองวิ อ่าเห็นไหมปาซิลหนึ่งสองทีก็เคลียร์ creep lane ได้ละ โอ้ยตันสองสวยอยู่ลา ไหนครับอีกาวิ่งหนีอยู่ครับเจอบัตรไล่ตีโอ้โห ไม่รอด อ่าไอจ่อเว่เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ damage แรงกับ creep ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยแบบเคลียร์ creep ไว ความเสียหาย skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่อ่ะเห็นไหม แรงกับ creep อ่าโยน ulti ไปเลยเต่ามุดเอ้ยเฮมิงเกอร์ตีมา โอ้โหยังอินอยู่ครับสิบแปดสูบมาแล้วมาดิฉี slow ไปตาย
It shall be done.
ไปละไปละไป โง่เหมือนเต่าเลยบัตรบอก ไม่รู้ว่าใครครับ
I'll do as you say.
จะเอ๋เอา เดินมาบอดแล้วเจอลา อ่าพอมีการเวทเยอะๆหน่อยมันก็ คันๆนะพอได้คัน เออ งานนี้มา เอาเรามีสามพันห้านะครับนี่ ระยะระยะระยะค่อนข้างไกลครับ skill หนึ่ง นี่ไปดิ ระยะ skill หนึ่งโอ้โหจะ spear อีก นี่ยัง skill ไกลไม่พออีกเหรอโอ้คราวนี้ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ skill แล้วเป็นดาบอิน มากดเฮด น่าจะกิมมอไปเลย จริงๆถ้าออกแบบว่าพวกกิมมอจ่อเวนเงี้ยมันเป็นของที่ได้ mana อยู่แล้ว เนี่ยจัสเปียก็ได้ mana เยอะนะครับอาจจะไม่ต้องออกไอคอน ถ้าเราเอาของเวทอย่างเดียว มีทรงมีเสกอะไรเงี้ยเสกออกได้ไม่น่าเกลียดแล้วก็ได้ mana เยอะด้วย ไปปาตีไปเลยปา ปาครับมีชีวิตโอ้มีดอนโดนดอนวิ่งมานี่ดอนดอนโอ้โห ไปไปดันป้อมไป อืมโดนปลอม อ่า mana regen ไว้อยู่จัสเปียนี่ฟื้นฟู mana ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่อเวสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตายทีเดียวผี เออปลดอาวุธปลดอาวุธ Ellonia Ellonia ปลดมาเถอะกูไม่ได้ตี ไม่ได้ตีอยู่แล้ว เออไม่ลงมาเว้ยฟินฟินโอ้โหอีกาไปแดกก่อน อ่ะดันบ้านไปครับเฮลบิงเกอร์ ไปนี่ไปนี่ลงมานี่ครับปลาดักเรียบร้อยครับโอ้โหยี่สิบเอ็ดศูนย์ไปแล้ว อ่าฟิงยิงไกลๆแต่ว่า skill Ellonia ไกลกว่า ปลาบอมกลางไป ลาบอกคอนดีรออะไรเออ นับสิบเจ็ดนาทีคนเดียวรอไปยี่สิบเอ็ดตัว เฮ้ยตีใครวะฉี ตีสเกลเหรอ ป่าบน ลาบ้านกี่มอสองพัน เก้าได้ไหม
I'll do as you say. The cold consumes the living.
อ่าแต่คีมาฟาร์ม
I assure you.
โอ้โหเดี๋ยวฟาร์มป่าก็ไว อ่ะของประมาณนี้มานาก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วนะก็เด้งวิละยี่สิบ
Like the chill.
อืมไปไหนวะ ป้าอ่ากลับบ้านก่อน อ๋อเป็นกิมมอ อ่ากิมมอก็ช่วยลด cooldown ของ skill นะครับ แล้วก็กดแล้วดูดเลือดได้นะครับ กดเอ้ย กดแล้วเพิ่มความแรงเออเพิ่มความแรง แล้วก็มีดูดเลือดเวท จากเออสองวินะครับเหลือหนึ่งจุดหก skill สามเหลือสิบสองจากสิบห้าครับ ulti เหลือสี่สิบแปด จากสองวิเหลือวิวิวิครึ่งนะครับวิหกวิหนึ่งวิก็หนึ่งจุดหกอ่ะเออ นะครับก็นั่นแหละปลาได้รัวๆเลย เนี่ยปลา skill หนึ่งเสร็จด้วยปลา skill หนึ่งเสร็จ skill สองต่อ skill หนึ่ง cooldown แล้วเฮ้ยบาดโคเด็กเอ้ยโดนปิดตำนานปิดตำนานโอ้โหฟิน นะครับฟินปิดตำนานไปรวยเลยเหรอมึงโอ้โห ปิดตำนานยี่สิบสองตัวครับ แล้วว้ามาเลย มาเอาสองทางเลยเพื่อน อ่ารีบจบ เกมไวได้อยู่ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบมีพวกตัวทองมีเบลดอลแล้วมันจะแบบ จะแย่ ตามรีบดัน เต่าโคเด็กเหมือนกันว่ะโอ้โหโยนแล้วมั้งเนี่ยดูทรงละ
Like a winter chill.
โดนจนโยนโดน โดนจนโยนอ่ะปลดอาวุธจะไปกลัว ปลดอาวุธก็ไม่ได้ตีอยู่ดีเออ skill อย่างเดียว
The cold consumes the living.
เป็นตูมปาบ
I assure you victory.
อ่าตีป้อมมาครับ อ่าโดนเนอร์แล้วฟิน เฮ้ยโอ้โหเฮลบิงเกอร์ไม่อยู่ไง นะครับตัวเฮลบิงเกอร์ไม่อยู่มันตีป้อมไม่ได้นะครับต้องมีเฮลบิงเกอร์อยู่ใกล้ๆมันถึงจะสามารถช่วยตีสิ่งก่อสร้างได้ มา ฝั่งเราแบบคนจริงตีบ้านอย่างเดียวโอ้โหกลางกลางก็ตีไปครับ แล้วไงฮะ ช่วยแล้วช่วยตีบ้าน ไปเรียบร้อยสองทาง ไปยอมได้แล้วมั้ง นะเออมาของประมาณนี้ก็มานาพอครับ เห็นไหมไม่ต้องถึงไอคอนละ เนี่ยมานาครับแบบเดียวว่า regen เต็มรอบเหมือนเดิม
The cold consumes the living.
โอ้โหดูดิอ่าฟาร์มเคลียร์คีไวมาก
Assure you victory.
เหลืออีกทางเดียว รูนปลอม
It shall be done.
เอาอะไรต่อ ไอ้ตุ๊กตาก็ออกได้นะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวแบบเลือดเยอะๆก็ดีเหมือนกัน ตัวแทงอะมีตัวแทงออกตุ๊กตาก็ก็ได้ ฉีบอกไม่รู้จะปลดอาวุธใคร <laughs> เพราะไม่มีตัวตีเท่าไหร่ เออ เนี่ยมีคอร์รัปเต็ดตีอยู่ตัวเดียวมั้งเนี่ย ที่เหลือ skill อย่างเดียวเลย โอ้ครับแล้วคนจริงตีบ้านอย่างเดียว ฟินตู้โมตายวะ นะครับดูดีครับแล้ว <laughs> ก็คือไม่ตีบ้านอย่างเดียวนะ ไม่ไม่ติดคิวไม่ติดอะไร รีบจบ นี่รีบจบ เรียบร้อยครับสามทางนะครับยี่สิบสองนาทียี่สิบสามคิว อ่ากดเทสมาฟินไปไหนปาตีเลยแจแข่งครับไปเอาเป็นตัวทองโหฟินล่วง อ่ายี่สิบสี่ไปแล้วปาเข้าไปในบออ่ามียาสเปีย skill ไกลด้วยครับนี่ <laughs> เออปาไปปาไปปาไปเต่าโอ้ยเฮลบิงโอ้วันดีคาบอเอามาเพื่อนตีบ้านไหมครับ อ่างี้ก็หมดนะครับ ถ้าปลาแบบเล่นๆอย่างเงี้ย <laughs> มานาก็หมดอยู่ อ๋อปลาเนี่ยปลาต่อเนื่องเป็นนาทีก็ถึงมานาถึงจะหมดนะ ถ้าปลาบ้างไม่ปลาบ้างก็โอเคพออยู่ โอ้ยโยนกันแล้วครับ ยอมยอมมาแล้วไปยอมมาคอน รออะไร รออะไรอ๋อหนีกันแล้วหนีกันมานี่อยู่แอบนี่กันหมดแล้วแล้วทำไมไม่กดยอมอ่ะ หรือว่ามีคนไม่ยอมกดอ่ะดิ มีคนแบบว่าไม่ไม่กดอ่ะเออแต่ว่าทอดใจกันไปสองสามตัวละเรียบร้อยจบที่ยี่สิบสี่ตัวไปแล้วบ๊ายบาย